ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นแบบกระเป๋าอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะ เตยจะใช้สองสีสลับกันนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นสีดำกับของสีทอง ซึ่งเป็นเชือกร่มแบบไม่มีดิ้นนะคะ ขนาดของเชือกร่มแบบไม่มีดิ้น ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า ประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามีขนาดสองขนาดนะคะ แต่ความหมายคือ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ก็จะอยู่ นี่ขนาดเชือกก็จะตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าณวันนี้ค่ะ ในตัวของกระเป๋าใช้สีทองนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กรัม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีดำอะค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ ร้อย กรัมนิดๆ หรือประมาณ สองร้อย กรัม ก็สามารถนะคะที่จะสั่งซื้อกันได้นะคะ ในเพจของคือดี Handmade ของเตยได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าถักตามขนาดนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับนี่เลยค่ะ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วนะคะ และถ้าเกิดส่วนของฐานกระเป๋านะคะ นี่ของฐานกระเป๋าก็จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ส่วนความกว้างของฐานกระเป๋านะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วครึ่ง ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ก็สามารถที่จะนำไปปรับนะคะ เป็นขนาดตามที่แต่ละท่านต้องการเองได้นะคะ ทรงด้านในก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อืม ก็สามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็ลองปรับสีกันได้ตามที่ทุกท่านต้องการ หรือว่าทุกท่านชอบสีไหนก็สั่งซื้อกันได้นะคะ ในเพจของคือดี Handmade ของเชือกร่มของเตยได้เลย ส่วนของสายกระเป๋าตรงนี้ค่ะ แต่ละท่านก็สามารถถักที่เป็นลายตะขาบนะคะ คือตามที่แต่ละท่านสะดวกได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวงแขนของแต่ละท่านนะคะ ก็จะสามารถถักออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ได้เลย นั้นเดี๋ยวเราก็จะมาถักตามกันนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถักกระเป๋ากันอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ คือจะเป็นสีทองแบบไม่มีดิ้นนะคะ ก็เชือกจะอยู่ที่ขนาดของประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า นะคะ และวันนี้เตยก็จะใช้เข็มนี่ ด้านเบอร์สามนะคะ เหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มต้นกันด้วยที่โซ่ก่อนนะคะ ก็หนึ่งแบบนี้เลย อันนี้อ่ะเดี๋ยวเอามาอย่างนี้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่เลยค่ะ หนึ่ง ขอโทษ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะถักไปทั้งหมด ห้าสิบ โซ่นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ได้ ห้าสิบ โซ่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นแถวต่อไปค่ะ เพราะอันนี้จะเป็นส่วนของฐานกระเป๋าก่อนนะคะ พอเริ่มแถวต่อไปค่ะ เราก็ถัก โซ่ที่ ห้าสิบเอ็ด ขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักเป็น X ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการพลิกกลับไปมาเหมือนกับของ อี พี หกสิบสี่ ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งจะเป็นฐานทำเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมานี่จนจะครบนะคะ ที่ X ห้าสิบสี่ หลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นการขึ้นแถวต่อไปอะค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันเลย โซ่หนึ่ง พลิกกลับ เริ่มใส่ตั้งแต่ช่องนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ จนได้ขนาดของส่วนฐานกระเป๋าตามที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาขึ้น ในส่วนของ ทรงตัวกระเป๋าด้านบนกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เตยก็ถักมาทั้งหมดนะคะ ได้สิบแถวนะคะ ก็คือวิธีการถักอะค่ะ ก็คือเราก็จะถัก X แล้วก็พลิกกลับไปมาแบบนี้นะคะ จนครบ คือแต่ว่าเวลาที่เตยนับอะค่ะ สิบ เตยจะนับทีละสองแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือสองแถว สองแถว ดังนั้นถ้าเกิดว่านับทั้งหมดอะค่ะ จริงๆแล้วคือ X ที่พลิกไปมาแบบนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ ยี่สิบ แถวนะคะ พอแถวที่ ยี่สิบ นะคะ ทีนี้เราจะต้องเตรียมถักวนแล้วค่ะ เพื่อที่ว่า ให้ของเป็นส่วนของขอบฐานกระเป๋านะคะ ทีนี้วิธีการวนค่ะ ก็จะเหมือนกัน ก็คือตรงหัวมุมตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราใส่หลักที่หนึ่งไปแล้วปุ๊บ เราก็ใส่ X เข้าไปอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ก็จะรวมกันตรงนี้กลายเป็นสามหลักแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถัก X วนไปเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ใครกลัวลืมหรือว่าพลาดตรงหัวมุมตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็อาจจะแนะนำให้นำอุปกรณ์มาติดเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะถัก X วนไปนะคะ เวลาที่ถัก X วนไปตรงแต่ละมุมอะค่ะ เราก็จะใส่ X ในช่องตรงหัวมุม สามหลักหรือว่า สาม เอ็กซ์ ในช่องตรงหัวมุมเหมือนกันนะคะ นี่ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ จะถักอุ้ย จะถักแบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแถวต่อไปค่ะ เราจะเริ่มขั้นตอนของการสลับสีกันแล้วนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ช่องสุดท้ายเราทำมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เราก็ใส่ไปในนี้ อืม ตรงนี้เท่ากับว่ามี x สามหลักแล้วนะคะ แล้วเราก็จะถักวนไปแบบนี้เหมือนกันทั้งแถวเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาสี่มุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ค่ะ เราก็เก็บเลย แบบนี้นะคะ ตรงช่องที่หนึ่งเลย ตรงโซ่หลักที่หนึ่ง ตอนที่เราเริ่มขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำเตรียมสลับสีในแถวต่อไปแล้วนะคะ ก็จะเริ่ม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คือเรา ตรงเส้นนี้เราวางไว้ทับตรงนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องถักทับไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแถวต่อไปเราจะต้องกลับมาใช้สีเดิม นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ดึงให้มันแน่นได้เลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วเราก็เว้นไปหนึ่งช่องนะคะ เราก็มาใส่ในช่องที่สอง ทำเป็น x ในช่องที่สองแบบนี้ได้เลยนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่าลายของตัวส่วนที่มันเป็นโซ่ตรงนี้ค่ะ มันไม่ยาก เตยก็เลยขอใช้เป็นสีดำเพื่อสลับกันกับสีนี้มันจะได้ตัดกันดีนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เว้นตรงนี้หนึ่งช่องมาใส่ตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง เหมือนเดิมเว้นตรงนี้หนึ่ง แล้วก็มาใส่ช่องนี้ โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่ง มาใส่ช่องนี้ เราทำแบบนี้ค่ะ วนไปทั้งแถวเลยนะคะ เราไม่ต้องเพิ่มหลักอะไรแล้วนะคะ ทำแบบนี้สลับไปเลยค่ะ ทั้งแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวพอแถวต่อไปเราก็จะทำเป็นอีกลายหนึ่ง นั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่ออีกทีนึงนะคะ อันนี้เราก็จะถักเป็น มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือมันก็จะเป็นแค่โซ่หนึ่งแล้วก็เว้นหนึ่งช่องใส่ช่องนี้ เท่านี้เองนะคะ นี่นั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักแบบนี้ไปทั้งแถวก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาเหมือนที่บอกนะคะว่าถักโซ่หนึ่งแล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่งมาเว้นจนครบนะคะ และพอมาถึงตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตรงนี้ที่เว้นหนึ่งช่องตรงนี้ใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็เก็บ โซ่ตรงนี้เลยนะคะ ที่เราเริ่มต้นมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราสลับสี ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มต้นแถวใหม่ใช่ไหมคะ ที่ว่าพอเราสลับสีกลับมา ตรงนี้เราทำโซ่ขึ้นมาสามนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ พอทำโซ่สามเสร็จแล้วปุ๊บ เพราะว่าตรงนี้เรานับเป็นข้อต่อที่เรานับเป็นโซ่หนึ่งมา เหมือนกับว่าเท่ากับจริงๆแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณสี่โซ่นะคะ แล้วก็เราทำ F เลยนะคะ อืม ถักไปก่อนนะคะ ยังไม่เก็บจนหมดนะคะ แบบนี้ เท่ากับว่าพอครบสามครั้งแล้วเราค่อยรวบทีเดียวแบบนี้ อันนี้จะคล้ายๆกันกับ อี พี ที่หกสิบสี่ก่อนหน้านี้ที่เตยทำ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่ในช่องนี้ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง ครบสามครั้งแล้วก็รวบ โซ่หนึ่ง พอครบสามครั้งแล้วก็รวบ เราก็จะทำลายแบบนี้นะคะ วนมานะคะ จนครบตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้เราเริ่มต้นมาโซ่แล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำแค่สองหลักแล้วก็เก็บรวบ แล้วพอแถวต่อไปปุ๊บ เราก็จะทำเป็นในส่วนของที่เป็น เอาสีดำขึ้นมาสลับ แล้วก็ถักเหมือนกับแถวที่หนึ่งเลย ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะถักแบบนี้ วนกันไปก่อนนะคะ เพื่อให้ จบอีกแถวหนึ่งนะคะ ก็จะถักแบบเดียวกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาได้นี่เป็นลายแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะพอมาถึงตรงแถวนี้ปุ๊บ ซึ่งจะเป็นช่องสุดท้ายใช่ไหมคะ ตอนที่เราขึ้นต้นตรงนี้ค่ะ ที่เตยบอกไว้ว่า ตรงนี้ตอนที่เราขึ้นต้นเราขึ้นต้นเป็นของ โซ่เฉพาะตัวสีทองอะค่ะ สาม สามโซ่ แล้วก็สีดำหนึ่งโซ่ไว้ ก็เลยจะเป็นสี่หลักใช่ไหมคะ ดังนั้นช่องสุดท้ายตรงนี้ เราก็ทำเป็น แบบนี้หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ เราก็ รวบในโซ่ของ ที่สาม แต่ว่ามันต้องต้องเหลือตรงนี้หนึ่งโซ่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ดึงเก็บรวบมาเลย หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสลับสี เอาสีดำกลับขึ้นมา ซึ่งเราจะทำเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะทำโซ่หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็ ใส่เข้าไปในช่องนี้ และถัก X เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ถักเข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ถัก X โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามมาใส่ช่อง X แบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วคือไม่ต้องถักแน่นมากก็ได้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะทำให้เหมือน ทรงกระเป๋ามัน แน่นไปแล้วเดี๋ยวมันจะโค้งอะค่ะ นี่ เราก็ถักเป็นเหมือนกับแถวแรกเลยค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามมา X ที่ใส่ในช่องนี้ โซ่หนึ่ง ข้ามมาถัก X เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ วนกันไปทั้งแถวเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมาจบตรงนี้ก็จะมาชนอีกแถวหนึ่ง ก็ทำเป็นแบบเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ นั้นเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาเสร็จอีกแถวหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ตอนจังหวะที่มาเก็บตรงนี้ค่ะ คือไม่ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าตรงนี้คือมันอาจจะตรงเป็นหลักของตอนช่วงเก็บงานนะคะ เพราะเตยลองแล้วมันก็ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ มันถึงจะได้ออกมาตรงหลักกันนะคะ ทีนี้ช่วงจังหวะเก็บตรงที่เราโซ่หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็ดึง แล้วก็เก็บขึ้นมาแบบนี้ได้เลย แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็เตรียมเปลี่ยนสี เอาสีนี้ขึ้นมา เราก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ถัก เหมือนเดิมตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง เพราะเรานับตรงนี้เป็นหลักที่หนึ่งไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็มาใส่ในช่องของหลักนี้ อันนี้ค่ะลืมบอกว่าไม่ต้องถักให้เดินตามยาวไปนะคะ เพราะว่าในแต่ละ ในแต่ละแถวอะค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนสีอยู่แล้ว ดังนั้นเดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวเราจะต้องวนไปหรือว่าตอนจังหวะที่เราเดี๋ยวดึงย้อนกลับมาค่ะ มันจะทำให้ตัวกระเป๋าข้างในล้างหรือว่ามันจะไม่สวย ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ของหลัก ในแต่ละช่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้ คือเราจะใส่ตามหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ของแต่ละช่อง แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง เนี่ยค่ะ เราก็จะทำลายแบบนี้เหมือนกันไปเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะวนมาจนครบแถวนี้นะคะ ซึ่งสังเกตดูในแต่ละแถวตรงนี้ค่ะ มันจะตรงกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่ตรง อันนั้นก็จะกลายเป็นว่าเท่ากับว่าเหมือนกับ ส่วนของตัวกระเป๋าอะค่ะ มันจะลายบานออกนะคะ นี่เราก็จะทำตามหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ จนแบบได้ความสูงของขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่ นั้นเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปก่อนเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาค่ะ เป็น x หนึ่ง โซ่หนึ่ง จนครบแล้วใช่ไหมคะ ที่เป็นการสลับช่อง ทีนี้พอแถวต่อไปค่ะ เราก็ถักเปลี่ยนสีเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นต้นมาโซ่ทั้งหมดอยู่ที่สามหลักนะคะ สามโซ่นะคะ ตรงนี้สีดำเรานับเป็นโซ่ที่หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปในช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตดูจะมีเฉพาะหลักแรกนี้เท่านั้นนะคะ ที่ว่าไม่เหมือนกันกับในแถวอื่นนะคะ เพราะว่าตอนช่วงแรกอะค่ะ เราจะทำให้หลักโซ่มันตรงกันก่อน ดังนั้น พอแถวต่อไปทีเนี้ยเราก็จะทำเหมือนกันแล้วค่ะ ในแต่ละแถวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถักวนแบบนี้กันไปนะคะ ทุกแถวได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะสลับกันเพราะว่ามันเป็นลายเดียวกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอได้ความสูงเสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาทำสายกระเป๋ากันอีกทีนึง ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะถักสลับสีกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีแค่แถวที่หนึ่งแถวเดียวนะคะ ตอนขึ้นต้นที่จะไม่เหมือนกัน แล้วก็พอแถวอื่นก็จะขึ้นต้นเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดแล้วค่ะ นั้นเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาจนได้แถวสุดท้ายแล้วนะคะ ตามขนาดที่เตยต้องการ หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการสูงกว่านี้ก็สามารถปรับขนาดกันได้นะคะ ซึ่งพอแถวสุดท้ายปุ๊บเตยก็เลยตัดเชือกเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเป็นขอบสีดำอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่ในส่วนของขอบสีดำเราก็จะทำเหมือนกับตรงนี้ก่อนนะคะ อันดับแรกในแถวแรกของเรานะคะ ก็เริ่มต้นโซ่เหมือนเดิม โซ่หนึ่ง โซ่สอง เราก็ใส่เข้าไปในช่องนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่เป็นโซ่หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง แต่อันนี้เราก็จะเก็บปลายเชือกสีเหลืองนี้นะคะ ไหลตามไปได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง แบบนี้ในแต่ละช่องกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวทำจนวนมาหากันก่อน หนึ่งแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำในแถวต่อกันไป แถวต่อไปอีกทีนึง เพราะมันจะเป็นส่วนของขอบกระเป๋า ซึ่งขอบกระเป๋าเตยจะทำเป็นสีดำ อืม โอ้ยขอโทษค่ะ อันนี้ลืมโซ่ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ทำ X มาจนถึงที่ นี่มันชิดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องทำเป็นโซ่หนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะได้เท่ากันทุกหลักก็โซ่หนึ่ง แต่ทีนี้พอเวลาเก็บตรงนี้ค่ะ ตอนที่เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นตรงนี้โซ่สองใช่ไหมคะ เตยแนะนำให้เก็บโค้งมาแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็จะเหมือนกันกับในแต่ละแถวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วเราก็อันนี้ใส่เข้าไปในหลักกลางค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ใส่เข้าไปในหลักกลาง มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่าก็ใส่ตามร่องที่มันเป็นระหว่างกลาง เพราะว่ามันจะแทนที่ตรงสีทองตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นแบบเดียวกันเลย โซ่หนึ่ง แล้วก็ โซ่หนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปในแต่ละช่อง โซ่หนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปในแต่ละช่องที่เป็นระหว่างกลางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นแบบเดียวกัน วนไปทั้งแถวก่อนเลยนะคะ มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีดำเนาะ แต่ว่าก็ คือ น่าจะประมาณคาดเดากันได้นะคะ ว่ามันเป็นโซ่หนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปในระหว่างกลางของแต่ละหลักแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะถักแบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ อีกหนึ่งแถว เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็จะถักเป็นส่วนของสายกระเป๋ากันแล้วนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นแถวสุดท้าย เตยจะทำแค่สองแถวแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันหนามากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเตยจะดึงเก็บเลยค่ะ แล้วส่วนของที่เป็นตัวสายกระเป๋าอะค่ะ เตยจะทำเป็นสีดำ แต่เดี๋ยวจะเตยจะใช้สีเหลืองทองนี้ถักให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่า ถ้าเกิดว่าถักเป็นสีดำ เดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกเนาะ เตยดูว่าเหมือนแบบ มันอาจจะมองเห็นไม่ชัด นั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักเป็นสีเหลืองทองให้ แต่ว่าเวลาที่ติดตรงนี้จริงๆ เตยจะใช้เป็นสีดำนะคะ นั้นเดี๋ยวก็เรามาเก็บตรงนี้กันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถึงช่วงของส่วนสายกระเป๋านะคะ ก็จะทำเป็นลายตะขาบ จะเป็นนี่แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วคลิปที่ทำของลายตะขาบอะค่ะ เตยมีลงไว้แล้ว แต่อันนี้ก็คืออยากจะทำให้อยู่ในคลิปเดียวกันเลย ดังนั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักเป็นของส่วนสายกระเป๋าให้นะคะ แต่เตยเห็นว่าถ้าถักเป็นสีดำอะค่ะ คือเกรงว่าทุกคนอาจจะมองไม่สะดวก เตยถักเป็นสีน้ำตาลอันนี้ให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาติดจริงเตยจะติดเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าให้มันตัดกัน ทีนี้วิธีการค่ะ เริ่มต้นเตยก็จะใช้เข็ม ด้านเบอร์สามเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของที่ทำเป็น ส่วนสายกระเป๋าที่ลายตะขาบนะคะ นี่ก็เริ่มต้น อันนี้ค่ะตรงปลายเชือกเหลือไว้เยอะนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะได้เย็บติดส่วนของตัวกระเป๋านะคะ แต่อันนี้เตยไม่ต้องเหลือเยอะเพราะว่าเตยแค่ถักตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็หลังจากนั้นนี่ ถักโซ่ขึ้นมาสองนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ ใส่ X เข้าไปในช่องนี้เลย แล้วก็พลิกกลับ เกี่ยวสองเส้นนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ พอพลิกกลับปุ๊บ เกี่ยวตรงนี้ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า นี่ ทีนี้ ตรงนี้ก็ พอเราพลิกกลับมาแล้วใช่ไหมคะ แบบนี้ ใส่ตรงนี้คือเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เกี่ยวตรงนี้คือเส้นที่สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นมาพักไว้ก่อน แล้วก็เก็บ X แบบนี้ แล้วก็ เกี่ยวช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นมา แล้วก็แบบนี้ ตรงนี้ค่ะ ทีนี้มันจะเริ่มง่ายขึ้นแล้ว เราก็ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้เลย มันจะเป็น เชือกคู่กันอยู่แล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ชัดอีกแล้ว อ่า นี่ตรงนี้ในส่วนของ นี่เราก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ พลิกกลับ แล้วก็เป็นสองเส้นแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็สองเส้น แล้วก็พลิกกลับ คือเราจะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนได้ ความยาวของส่วนสายกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ถ้าในตัวของแบบกระเป๋าอะค่ะ แบบของส่วน หูจับกระเป๋าอะค่ะ จริงๆแล้ว จะทำเป็นหูสั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเตยเห็นเขามีเป็นแบบหูสั้นด้วยเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเป็นทำเป็นหูสั้นเนาะ เราก็อาจจะทำให้ส่วนของลายกระเป๋าตรงนี้ค่ะ สายกระเป๋าหนาขึ้นมาหน่อยก็ได้ ก็คืออย่างเช่นที่ว่าถักเป็นเก็บตรงนี้อีก สองข้างนะคะ แต่อันนี้เตยไม่เก็บข้างนะคะ ถ้าใครต้องการแบบเก็บข้างก็สามารถดู อี พี ก่อนหน้านี้ที่เตยทำเป็นคลิปของ อ่าสายกระเป๋าลายตะขาบเอาไว้อย่างเดียวได้นะคะ นี่ หลังจากนั้นตรงนี้ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้เป็นความยาวของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะทำมาติดของตัวส่วน ตัวกระเป๋ากันอีกทีนึง ค่ะ นั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักไปก่อนนะคะ ให้ได้ความยาวของสายกระเป๋าเท่ากันตามนี้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็เย็บติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการเย็บหรือว่าแต่ละท่านอันนั้นก็จะเป็นเทคนิคของแต่ละท่านได้นะคะ ส่วนเตยอะค่ะ ใช้คล้องเข้าไปในรูตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็พับขึ้นมาแล้วก็เย็บติดกันนะคะ ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็จะเพิ่มความทนทานได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ค่ะ ก็สามารถติดแม่เหล็กได้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ยังไงแล้วอะค่ะ เชือกร่มก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ในเพจของคือดี Handmade นะคะ ค้นหาใน Facebook ได้เลย จะมีทั้งเป็นเชือกร่มแบบมีดิ้นและไม่มีดิ้นนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์จำหน่ายแค่เฉพาะบางชนิดเท่านั้นนะคะ ถ้าไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามใน YouTube ให้เตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยด้วยนะคะ พร้อมกับเพจในของคือดี Handmade เตยก็จะลงแบบใหม่ๆเรื่อยๆ แล้วก็สีเชือกนะคะ ถ้าไงก็ขอฝากกดติดตามให้เตยกับแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ